ครับเพื่อนๆครับ สวัสดียามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูตำ แต่พิเศษตรงว่าบ่ได้ตำบักหุ่งนะ บ่ได้ตำซั่ว เป็นตำผักรวมนะครับ ตำผักรวม คือเห็นอีหยังในตลาดที่มันเป็นเกี่ยวกับผักเนี่ย ก็สิซื้อมาแล้วก็ลวกมา มีผักกันจอง มีกวางตุ้ง มีผักหอมนะครับ ผักขาวนะครับ มีบรอกโคลีนะครับ มีบรอกโคลีนำ มีประมาณห้าหกผักนี่แหละ หกอย่างนะ เฮาเอามาลวก แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบซุปนะ แต่เฮาเฮ็ดแบบเป็นตำนะ มื้อนี้เป็นตำเทื่อแรกที่เคยกินนะ ส่วนรสชาติจะเป็นจั่งใด มาชิมเบิ่งก่อนนะครับนะ มา มา มาครับ กินนำกัน
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to
แซ่บๆครับ บ่เชื่อไปลองตำเบิ่งนะ แซ่บอีหลีครับ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
มาเลยครับเด้อเพื่อนๆ
To you and I'm the only
มากินนำกันครับ ผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากมาเยี่ยมมายามกันได้เด้อครับเด้อ มากินนำกันนำก็ได้
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
อร่อยมาก ถ้าอยู่ใกล้สิตำให้กินครับ แซ่บอีหลี
I feel like you were gone. It's all the things you never show.
มีแต่ผักเลยครับ <laughs> มันตำผัก ก็สิมีแต่ผัก แต่แซ่บนะครับ แซ่บ เป็นเมนูใหม่ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ลวกเรียบร้อยครับ แซ่บนัว อร่อยดี
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
คลิปนี้บ่ค่อยได้เว้า <laughs> กินอย่างเดียว <laughs> มาเลยครับเพื่อนๆ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
เช้าก็พอได้ออก แลงก็พอได้ออก อร่อย มาครับเพื่อนๆ ตำผักรวม แต่ว่าเราต้องลวกก่อนนะ <laughs> ต้องลวกก่อน ผักกะบ่ได้เน้นนะ หมายความว่า ผักอิหยังก็ได้ที่มันอยู่ในตลาดที่เราเห็นนะ ที่สามารถเอามาลวกได้ โดยธรรมชาติเนี่ยผักกะมันหวานอยู่แล้วครับ เวลาเราเอามาลวก แล้วก็มาตำใส่เครื่องปรุงที่เราเฮ็ดไว้สำหรับตำบักหุ่งก็โอเคนะครับ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับ มื้อนี้กินง่ายครับ ผักลวกไอ้ตำนี่กินง่าย แล้วก็เพราะว่ามันดีต่อเฮาอย่างหนึ่งคือ มันเป็นผักมีไฟเบอร์ แล้วก็มันย่อยได้ง่าย บ่ตึงท้องนำ แต่ยกเว้นว่ามื้อนี้มีไก่นะ <laughs> มีไก่ก็สิคือเก่า แต่แค่บ่ได้กินข้าวนะครับ บ่ได้กินข้าวซื่อ มาเลยครับ เพื่อนๆ ค่ำแล้วมาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน ฮักแพงแบ่งปัน Love you นี่แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย